วิทยุ ม.อ.หาดใหญ่ ชวนฟังสังคมแห่งศาสตร์ ร่วมวาดโลกทัศน์ใหม่ไปกับ ชุมชนวิชาการ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วค่ะในรายการชุมชนวิชาการในช่วงของชุมชนคนวิจัย โดยสำนักวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ วันนี้คุณผู้ฟังทุกท่านอยู่กับดิฉันสุธาวดีนาคโร เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์สำนักวิจัยและพัฒนาค่ะ เข้าสู่ช่วงเดือนสุดท้ายของปี 2564 กันแล้วค่ะปีที่ผ่านมาคุณผู้ฟังทุกท่านเป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับสำนักวิจัยค่ะเรายังคงยืนหยัดที่จะเป็นหน่วยงานที่ดูแลบริหารจัดการงานวิจัยให้กับทุกๆท่าน ไม่ว่าจะเป็นนักวิจัยของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์หรือว่าบุคคลภายนอกผู้ที่สนใจ อยากจะให้นักวิจัยของเราช่วยวิจัยช่วยค้นคว้าหาความรู้ แล้วก็แก้ปัญหาจากโจทย์วิจัยของท่าน ก็สามารถติดต่อเราได้เสมอเลยนะคะซึ่งเมื่อปลายเดือนที่ผ่านมาค่ะเราก็ได้มีการจัดกิจกรรม ซึ่งมีวัตถุประสงค์ในการที่จะคอยช่วยเหลือให้ความรู้แล้วก็จัดขึ้นเพื่อแก้ปัญหาให้กับนักวิจัยโดยเฉพาะเลยล่ะค่ะโดยกิจกรรมแรกค่ะเป็นกิจกรรมบรรยาย เขียนอย่างไรให้ได้ตีพิมพ์ ในวารสารระดับนานาชาติค่ะ ซึ่งจัดขึ้นเพื่อสนับสนุนนักวิจัยในทุกสาขาของมหาวิทยาลัยค่ะ ให้ได้มีการพัฒนาศักยภาพการเขียนบทความวิชาการ แล้วก็บทความวิจัยที่สามารถสื่อสารความคิดและก็ข้อมูลได้อย่างถูกต้องแล้วก็มีประสิทธิภาพ จนสามารถเผยแพร่ระดับนานาชาติได้ โดยงานนี้ค่ะเราได้วิทยากรต้องบอกว่าเป็นผู้ทรงคุณวุฒิจากทั่วทุกภูมิภาคก็ว่าได้ค่ะ เพราะว่าท่านมาจากทั้ง3ภาคเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ศาสตราจารย์ ดร.พีระพงศ์ ทีฆสกุลค่ะ จากคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ แล้วก็อีกหนึ่งท่านค่ะก็คือศาสตราจารย์ ดร.สุรศักดิ์ วงศ์รัตนชีวินค่ะ ท่านเป็นคณบดีบัณฑิตวิทยาลัยจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ ส่วนอีกหนึ่งท่านเนี่ยต้องบอกว่าเป็นอาจารย์ที่ยังหนุ่มยังแน่นแต่ว่าไฟแรงไม่เบาเลยละค่ะ นั่นก็คือรองศาสตราจารย์ ดร.พีรยุทธ เจริญสุขมงคลค่ะ จากวิทยาลัยนานาชาติสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิด้านั่นเองค่ะซึ่งกิจกรรมในวันนั้นเนี่ยต้องบอกว่าได้รับความสนใจจากผู้เข้าร่วมเป็นอย่างมากค่ะ เพราะว่านักวิจัยของเราหลายๆท่านเนี่ยก็จะเกิดปัญหาค่ะ เจอปัญหาในเวลาที่เขียนบทความวิชาการเพื่อยื่นขอหรือว่าเสนอลงที่จะเผยแพร่ตีพิมพ์ในวารสารนานาชาติค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งในด่านสำคัญที่นักวิจัยหลายๆคนเนี่ยต้องพบเจอค่ะ งานนี้เนี่ยเราได้เชิญผู้ทรงคุณวุฒิที่ได้ใช้ประสบการณ์ตรงค่ะ จากการที่ได้เสนอได้ตีพิมพ์เผยแพร่ในบทความวิจัยนานาชาติมาแล้วเนี่ยนะคะ มาให้ความรู้ให้ข้อมูล แล้วก็ตอบคำถามทุกข้อสงสัยของนักวิจัยด้วยค่ะ วันนี้ค่ะเรามีส่วนหนึ่งของกิจกรรมนี้มาฝากกัน ขอเชิญรับฟังเลยค่ะ
เราเริ่มจากตรงนี้ก่อน จะให้อาจารย์พีทเนี่ยลองอธิบายหรือตอบคำถามนี้สักหน่อยไหมว่าอาจารย์เนี่ยวันหนึ่งทำงานกี่ชั่วโมงถึงทำงานได้ผลงานมากขนาดนี้เนี่ยฮะอาจารย์พีทผมขอเชิญอาจารย์เริ่มก่อนเลยนะฮะ
อ๋อครับยินดีครับผมจริงๆก่อนที่จะถามว่าผมทำงานวันละกี่ชั่วโมงนะครับผมขออนุญาต นะครับเกริ่นและ ถึงประวัติคร่าวๆของตัวเองนิดนึงว่าทำไมถึงมาอยู่ที่จุดนี้ได้ ผมมีคำถามอย่างมากเลยที่ผมเวลาไปบรรยายทุกที่หรือว่าเวลามีนักศึกษามาคุยกับผมเนี่ยทุกคนจะถามผมเหมือนกันหมดทุกคนว่าอาจารย์ทำยังไงถึงตีพิมพ์ได้เยอะขนาดนั้น นะครับตอนนี้ก็เลยจะมาขอเกริ่นเกี่ยวข้องกับนะครับเคล็ดที่ไม่ลับนะครับของความสำเร็จในการ ตีพิมพ์บทความนะครับวิจัยของผมนะครับหลายคนให้ความสงสัยมากเลยว่าอาจารย์ทำได้เนี่ยเป็นเพราะว่าอาจารย์เก่งหรือเปล่า นะครับเราต้องเป็นคนที่มีพรสวรรค์มี IQ ดีหรือเก่งอยู่แล้วหรือเปล่าถึงจะสามารถที่จะตีพิมพ์งานวิจัย เยอะขนาดนั้น นะครับตรงนี้ผมจะมาขอไขนะครับไข ความลับของผมนะครับให้ทุกคนได้ทราบกันเลยว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง นะครับ ถามว่าผมเก่งไหมนะครับผมจะต้องขอบอกก่อนเลยว่าสิ่งที่ทุกคนเห็นนะครับ คนที่ประสบความสำเร็จทุกคนเนี่ย ส่วนมากเนี่ยเรามักจะมองในสิ่งที่เราเห็นในปัจจุบัน นะครับ success เนี่ยเราเห็นว่าโอ้โหคนคนนี้ทำได้ดีทำได้ง่ายมากเลยอ่ะเขาสามารถมีผลงานได้เยอะนะครับในเวลารวดเร็ว นะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย มันไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดกัน นะครับภูเขาน้ำแข็งเนี่ยคือสิ่งที่เราเห็นจากด้านบนนะครับสำหรับคนที่ขึ้นมาอยู่สูงได้ นะครับแต่ว่าเราไม่ทราบเลยว่าก่อนที่เขาจะสามารถขึ้นมาตรงนี้ได้เนี่ยมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยู่เบื้องหลังนะครับความสำเร็จในตรงนี้ซึ่งผมเชื่อเลยนะครับว่าในชีวิตของเกือบทุกคนที่ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะอยู่ในสายไหนก็ตามเนี่ยครับก็คือนี่คือสิ่งที่ผมกำลังที่จะสื่อว่าความสำเร็จเนี่ยจริงๆมันไม่ได้เป็นเส้นตรงนะครับคนทุกคนเนี่ยจะต้องผ่านอุปสรรค นะครับมาเยอะจนกว่าที่เราจะสามารถขึ้นมาถึงนะครับจุดที่อยู่สูงได้ นะครับนี่ก็คือสิ่งที่ผมได้พูดไว้นะครับว่าภูเขาน้ำแข็งนี่คือสิ่งที่คนเห็นว่าตั้งตระหง่านนะครับอยู่เหนือผิวน้ำแต่คนไม่ทราบเลยว่าในส่วนลึกๆที่อยู่ใต้ผิวน้ำเนี่ยมันมี นะครับความ นะครับมันมีอุปสรรคมันมีความบากบั่นมันมีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่ทุกคนเนี่ยก็จะต้องผ่านมาแล้วทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะอยู่ในสายงานไหนคนที่ประสบความสำเร็จทุกคนเนี่ยก็จะมีแพทเทิร์นแบบเดียวกัน นะครับคราวนี้เนี่ยมันมีหนังสืออยู่2เล่มที่ผมอยากจะให้แนะนำให้อ่านนะผมว่ามันเป็นหนังสือที่ผมชอบมากแล้วเวลาผมอ่านหนังสือ2เล่มเนี้ย ผมมีความรู้สึกว่ามันสะท้อนถึงชีวิตตัวเองได้ดีมากเลย นะครับหนังสือเล่มแรกเนี่ย Outlier นะครับหลายท่านอาจจะเคยทราบแล้วนะครับเป็นหนังสือชื่อดังนะครับเล่มหนึ่งเลยนะครับซึ่งคนเขียนเนี่ยเขาทำ case study สำหรับบุคคลที่ประสบความสำเร็จในทุกๆสายงาน นะครับใน case study เนี่ยเขาค้นพบว่าทุกคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ย ไม่ได้เกิดขึ้นโดยง่ายไม่ได้เกิดขึ้นโดยข้ามคืน นะครับทุกคนผ่านการฝึกฝน มาเป็นอย่างดีนะครับฝึกฝนมาเป็นเวลานาน นะครับแกรดเวลเนี่ยเขาเสนอว่าใน case study ของเขาเนี่ยบุคคลที่ประสบความสำเร็จจริงๆเนี่ยเขาจะต้องทำนะครับทำในสิ่งเดิมซ้ำไปซ้ำมาฝึกฝนขัดเกลาตัวเองนะครับขั้นต่ำ 10,000 ชั่วโมงนะครับเขาเรียกกฎนี้ว่ากฎ 10,000 ชั่วโมง นะครับซึ่งกฎนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะได้รับการพิสูจน์ในหลากหลายอาชีพนะครับในหมู่คนดังที่ประสบความสำเร็จหลายๆท่านไม่ว่าจะเป็นวง The Beatles Bill Gates นะครับ Steve Jobs ทุกคนเนี่ยจะต้องผ่านการ ฝึกฝนในสิ่งที่เขาต้องการที่จะมีความเชี่ยวชาญนะครับ ทฤษฎีนี้บอกว่าถ้าเราสามารถที่จะเป็นเวลานะครับให้ได้อย่างน้อย 10,000 ชั่วโมง นะครับมันจะเป็นจุดที่จะสามารถทำให้เราเนี่ยได้พัฒนาศักยภาพขึ้นถึงขีดที่จะได้เรียกว่า นะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญอย่างแท้จริง นะครับแต่ว่ากฎ 10,000 ชั่วโมงเนี่ยค่อนข้างที่จะโหดนิดนึง นะครับคราวนี้ ผมมาอ่านหนังสือเล่มนี้หลังจากที่ผม ได้ทำวิจัยมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยแล้วผมก็เอามากลับมาดูตัวเอง นะครับว่ากฎ 10,000 ชั่วโมงนี่มันจะจริงเหรอนะครับผมก็เลยกลับไปดูนะครับไอ้นี่คือนะครับเป็น ข้อมูลจาก Scopus ของผมนะครับที่ผมทำงานมาประมาณ11 ปี 10 ปีในวงการวิชาการนะครับนี่ก็คือกราฟที่ทาง Scopus เนี่ยจะบอกว่าเราแต่ละปีเนี่ยตีพิมพ์ paper ได้กี่ชิ้น นะครับถ้าอาจารย์ดูนิดนึงนะครับว่า ผมไม่ได้เกิดมาตีพิมพ์ paper ได้เยอะทีเดียว นะครับเริ่มต้นเนี่ยเราก็ตีพิมพ์กัน1 paper 2 paper นะครับทุกๆอย่างมันจะต้องมีวิวัฒนาการขึ้นมาเรื่อย นะครับแต่คราวนี้ขออนุญาตขยาย time frame เอามานิดนึงนะครับตรงนี้อยากจะให้เป็นการสร้างแรงบันดาลใจนิดนึงสำหรับหลายคนนะครับที่อาจจะคิดว่าเฮ้ยฉันไม่เก่งฉันพื้นฐานไม่ดีฉันไม่สามารถที่จะมาเป็นนักวิจัยที่ดีได้ฉันเขียน paper ไม่ได้หรอกนะครับฉันพื้นฐานไม่ได้ นะครับมาดูประวัติผมนิดนึงว่าก่อนหน้าที่จะมีการตีพิมพ์ paper นะครับไทม์ไลน์ในชีวิตผมเกิดอะไรขึ้นบ้าง นะครับปี 2005 เนี่ยเป็นปีที่ผมจบปริญญาโทนะครับ แล้วก็เริ่มสมัครเข้าเรียนปริญญาเอก นะครับ มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าในชีวิตผมอย่างหนึ่งนะครับที่ผมพยายามที่จะสมัครเรียนเข้าเรียน PhD 2 ปีเต็มๆนะครับตั้งแต่ปลายปี 2005 จนถึงกลางปี 2007 นะครับสมัครเข้าเรียน 13 มหาวิทยาลัย ไม่มีที่ไหนรับผมสักที่ นะครับเหตุผลในจดหมายที่ส่งมาก็คือว่า คุณสมบัติคุณไม่เพียงพอในการที่จะเป็นนักศึกษาปริญญาเอก นะครับ จุดเนี้ยเป็นจุดที่ down มากในชีวิตเพราะว่าผมตั้งใจที่อยากจะเรียนนะครับ PhD นะครับแต่ทำไมผมตั้งคำถามให้ตัวเองว่าทำไมผม ถึงไม่สามารถที่จะเข้ามหาลัยเพื่อเรียนได้ นะครับณจุดนี้ผมอิจฉาหลายๆท่านมากเลยที่สามารถเข้าเรียน PhD ได้ง่ายๆที่รับกันง่ายๆนะครับแต่ก็ต้องพยายามนะฮะจริงๆผม อยู่ในจุดที่เกือบจะถอดใจแล้วแหละ นะครับแต่สุดท้ายก็โชคดีนะครับได้เข้าเรียนในปี 2008 นะครับแต่ว่าไม่ได้เข้าเรียนเพราะคะแนนนะครับได้เข้าเรียนเพราะระบบโควต้าพิเศษนะครับเป็นมหาวิทยาลัยที่ตอนนั้นเนี่ยเขาต้องการเขาเปิดหลักสูตร International Business และเขาต้องการ นักศึกษาที่มาจากทั่วโลกนะครับโดยเฉพาะจากประเทศที่เป็นประเทศที่อาจจะไม่ได้เจริญมากนะครับประเทศในเอเชียประเทศในแอฟริกา นะครับผมก็ได้โควต้าเข้าเรียนนะครับด้วยความโชคดีเป็นพิเศษ นะครับแต่ด้วยความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย พยายามที่สมัครเรียนหลายที่แล้วเราเข้าเรียนไม่ได้เลยสักที่หนึ่งแล้วมีที่ที่หนึ่งที่เขาเปิดโอกาสให้เราเข้าเรียน นะครับตรงนี้เป็นจุดที่ทำให้ผมมีความรู้สึกว่าผมอยากจะพิสูจน์ตัวเองจริงๆนะครับนี่คือสิ่งที่มีค่ากับผมมากคือการได้เข้าเรียน ผมบอกกับตัวเองว่าเมื่อมหาลัยที่นี่ให้โอกาสผมเข้าเรียนแล้วผมจะต้องพิสูจน์ตัวเองให้ได้ว่าผมสามารถทำออกมาได้ดีนะครับเทียบเท่านักศึกษาที่อยู่ในมหาลัยชั้นนำของอเมริกาของโลกช่วงนั้น นะครับ ตั้งแต่ผมเข้าเรียนนะครับ2ปี 2008 จนถึงปี 2011 นะครับผมใช้เวลา 4 ปีครึ่งนะครับในการจบ PhD ผมจะมีกิจวัตรทุกวันก็คือผมจะใช้เวลา 3 ทุ่มถึงตี 3นะครับ6 ชั่วโมงทุกวันในการฝึกอ่านและเขียน paper เป็นกิจวัตรการอ่านแรกๆเนี่ยผมเข้าใจว่าหลายๆท่านเข้าใจความรู้สึกนี้ดีว่างานวิจัยไม่ได้อ่านง่ายๆ นะครับ งานวิจัยแรกๆที่อ่านผมใช้เวลาเนี่ย1 paper เนี่ยบางทีใช้เวลา1ชั่วโมงเต็มๆในการอ่าน1 paper นะครับเท่ากับว่าวันหนึ่งเนี่ย6ชั่วโมงบางทีผมอ่านได้แค่ 2-3 paper นะครับบางทีบางวันเนี่ยอ่านแค่1 paper เท่านั้นแต่มันเป็นสิ่งที่ต้องทำอะฮะนี่คือสิ่งที่ผมตั้งเป้าหมายตัวเองว่าผมต้องทำให้ได้ นะครับณจุดนี้ฮะอาจารย์ดูนะฮะคือ4ปีเต็มๆอ่ะ6ชั่วโมงคูณ4เข้าไปก็เท่าไหร่แล้วฮะนะครับ6ชั่วโมงคูณ4แล้วก็เปลี่ยนเวลาอีก4ปี นะครับ ผมจบ PhD ปี 2000 ประมาณเนี้ยปลายปี 2012 นะครับแต่ก่อนหน้านี้นะครับจากการที่ผมใช้เวลาทุ่มเทในการอ่านและฝึกเขียนเนี่ยโอเคอย่างน้อยก่อนที่ผมจบเนี่ยผมมี paper เป็นของตัวเองแล้ว2ฉบับนะครับแล้วก็1ฉบับอีกทีภายหลังนะครับ3ฉบับเต็มๆนะครับก็คือ3ฉบับเนี่ยกว่าจะตีพิมพ์ได้เนี่ย อาจารย์คิดดูว่าผมจะต้องใช้เวลา สะสมพลังงานมามากขนาดไหนนะครับ กว่าจะได้2 paper 3 paper แรกในชีวิต
สุรศักดิ์พี่แอดเนี่ยจะมาให้ข้อมูลตรงนี้ก่อนเชิญเลยครับพี่แอดครับ
ขอบคุณครับ Plagiarism นะครับ สำคัญมากนะครับ ต้องไม่ทำนะครับ ผมจะยกตัวอย่างให้เห็นนะครับ ก็คือปัจจุบันเนี่ย plagiarism เยอะมากนะครับ ในทั้งหมดเนี่ยในวารสารเนี่ย มีวารสารที่ถูก retract แปลว่าถูกเอาออกนะฮะ ออกจากวารสารเนี่ยประมาณสัก2ในหมื่น paper นะครับ แล้วก็โดน retract เยอะมากเลยนะ retract paper ถ้าเราไปดูเนี่ยมันขีดขึ้นหัวข้อว่า retract ไม่ว่าจะเป็น plagiarism คือ copy and paste นะหรือ falsification falsification คือไปแอบแก้ data หรือ อย่างเช่น manipulation นะครับ ก็คือไปแก้หรือแม้กระทั่งการที่ไม่มีไม่ได้ทำเลย แต่ไม่ make out อย่างนี้เป็นต้น อันนี้ต้อง สำคัญมากนะครับ เราต้องไม่ทำนะครับ อันนี้เป็นข้อห้ามนะครับ อันนี้จะเห็นว่าเนี่ย retraction เนี่ยมันขึ้นเรื่อยๆ retraction คือ paper ที่ถูกถอนนะครับ ถูกถอนออกไปนะครับ แล้วก็แต่ละประเทศนี่บางประเทศนี่ retraction rate ใช่ไหมหลายประเทศเนี่ยก็จะมีเยอะนะครับ ประเทศไทยยังโชคดียังมีน้อยอยู่นะครับ แล้วก็บาง author เนี่ยโดน retract ทีเยอะแยะเลยนะครับ โดน retract เยอะมากนะครับ แล้วก็ มี misconduct ก็คือไม่ได้ทำเอา make เอาอะไรเงี้ยเยอะแยะเลยนะตัวเลข ซึ่งอันเนี้ยมันมีสิ่งที่ไม่รู้พอสมควรนะครับ ไม่รู้พอสมควรสีส้มๆข้างล่างนี่นะครับ มี possible misconduct มี other misconduct เพราะวิธีการ plagiarism อันแรกที่อาจารย์ที่พูดให้ผมพูดนี่คือว่า เราเขียน paper เนี่ยเราต้องไม่ copy and paste แม้กระทั่งของเราเอง เช่น ผมทำวิจัยเรื่องนี้เรื่องเดียวแหละ แต่ผมเขียน introduction ผมต้อง rephrasing ใหม่ เขียนใหม่ เปลี่ยนแปลงประโยคใหม่ ผมไม่สามารถก๊อปแม้กระทั่ง plagia ของผมเองก็ไม่ได้ self plagia ก็ไม่ได้นะครับ ผมต้องเอา introduction เนี่ยมาเขียนใหม่ rewrite ใหม่หรือ rephrasing ใหม่นะครับ ซึ่งอันเนี้ยยอมรับว่าบางทีก็ยาก ถ้าเราเขียน paper เยอะๆเนี่ยมันก็จะหนีไม่ค่อยออกนะฮะ แต่เราพยายามเปลี่ยนประโยค พยายามเขียนให้มันเป็นสไตล์ของเรามากขึ้น แล้วพยายามเขียนให้ มันมีรูปแบบถึงการที่ เปลี่ยนแปลงจากเดิม เพราะว่าตอน plagiarism เนี่ยมันจะใช้โปรแกรมในการเช็ค ไม่ว่าจะเป็น Turnitin หรือโปรแกรมอื่นๆนะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้วารสารทุกวารสารเขาเช็คหมดนะครับ อาจารย์เขาเช็คเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมแนะนำคือเราควรจะเช็คก่อนที่จะส่ง นะฮะ ควรจะเช็คก่อน Google ก็สามารถเช็คได้นะครับ มีวิธีการเช็คนะครับ ผมจะไม่ลงรายละเอียดนะครับ ทีนี้ปัจจุบันนี้มันมีโปรแกรมที่ ใน database เขาเช็คได้ว่า retraction watch อาจารย์ search ใน Google ได้นะครับ retraction watch เนี่ย search เขาชื่อใครเข้าไปก็ได้ครับ สงสัยว่าอาจารย์สุรศักดิ์เนี่ยมี paper retract เปล่า key ชื่ออาจารย์สุรศักดิ์เข้าไปเลย key ไปเลยมันจะขึ้นเลยครับ นะหรือแม้กระทั่ง key ประเทศไทยว่ามีกี่ paper ก็ขึ้นเลยครับ เพราะอันเนี้ยมันจะมีคนคอยรายงานเข้าไปนะครับเนี่ยอย่างผมยกตัวอย่างอันเนี้ย paper ดีๆเนี่ย New England Journal of Medicine เนี่ยโอ้ Impact ประมาณ 3-40 นะครับ โอ้ citation สูงมากเลยยังมี retract เลยนะครับ คือในสุดแล้วมันจับได้ว่ามันไม่ได้ทำจริงนะครับ หรือแม้กระทั่งใน Science นะ Journal Top เลยนะครับก็มี Nature ก็มีนะครับ มหาลัยดังๆ หลายประเทศมหาลัยก็โดนนะครับ ไม่อยากให้เกิดขึ้นกับมหาลัยเรามหาลัยเราก็มีเหมือนกันนะครับ แต่น้อยมหาลัยเราหมายถึงว่ามหาลัยในประเทศไทยนะครับ มีเหมือนกันนะครับ ลอง search เข้าไปดูได้นะครับผมจะไม่พูดถึงว่าของมหาลัยไหนนะนี่เป็นตัวอย่างนะครับ แล้วก็มีเรื่องที่เป็น retraction เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย plagiarism เนี่ย utilize someone else word publish work research process or result without giving appropriate credit เพราะเราต้อง cite เขาและเราต้องไม่ copy เข้ามา เราต้องมา rephrasing ใหม่เขียนใหม่ เราก็จะบอกคนนี้เขาพบอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็ citation นะครับ self plagiar ก็ไม่ได้นะครับ ข้อ 3 เนี่ยก็คือ recycling reuse our own work in appropriate disclosure or citation อันนี้ก็ไม่ควรจะทำเราควรจะต้องมานั่งเขียนใหม่นะครับ หรือแม้กระทั่ง authorship อันนี้ยังไม่มีเวลาพูดถึงนะ authorship เราต้องตกลงกันให้ดีว่า ใครทำอะไรมากน้อยแค่ไหนตรงไปตรงมานะครับ ไม่ใช่ว่าเราเอาชื่อไปให้เขาคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ย อันนี้ก็จะต้องเป็นอันซึ่ง พิจารณาให้สำคัญพอสมควรนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวก็จะทะเลาะกันทีหลังนะครับ อันนี้ก็เป็นอันซึ่งผมคิดว่าอยากจะพูดตรงนี้นะครับ ผมจะไปไวๆนะครับ มี falsification นะครับ อันนี้ที่ผมพูดไปแล้วนะครับ ปัจจุบัน plagiarism เนี่ยสีแดงๆคือเยอะๆนะฮะมี plagia เยอะสีน้ำเงินคือมี plagia น้อยนั้นนี่ paper นานแล้วนะครับ 1990 ตอนนี้ผมว่า map อันนี้เปลี่ยนแปลงไปละนะครับ ผมไปไวๆนะครับ ผมจะชี้ให้เห็นว่า2 paper เนี่ยชื่อเรื่องเนี่ย ไม่เหมือนกันเนาะแต่จริงๆใน content เหมือนกันนะนี่เป็น duplicate publication อันนี้ก็ไม่ถูกต้องผิด ethic เลยนะครับ อย่างแรงนะครับ หรือแม้กระทั่งสองวารสารนี้นะครับคนละวารสารตีพิมพ์คนปีเดียวกันนะครับ แต่ลองดูนะครับ รูปเอารูปจากอีกวารสารหนึ่งมาใส่เนี่ยไม่ได้ตีพิมพ์ไปแล้วใช้ได้ครั้งเดียวนะครับ อาจารย์พี่พูดไปแล้วนะครับ หรือแม้กระทั่งบางคนเนี่ยกลับรูปก็มีไปกลับรูป เช่น เอารูปนี้ตีลังกาอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้จับได้หมดนะครับ อาจารย์หนีไม่พ้นหรอกครับ ในสุดก็โดนจับได้นะอย่าทำนะครับทำอันนี้ต้องระมัดระวัง อันนี้เป็นถือว่าเป็น ผิดจรรยาบรรณอย่างแรงนะครับ อันนี้ผมจะไปเร็วๆนะครับ มีการเอารูปอันนึงไปใส่อีกอันนึง เอากราฟเปลี่ยนแปลงรูปอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ผมจะไม่ลงรายละเอียดนะครับ ผมไปไวๆนะครับเนี่ยมันก็จะมีชื่อบางคนเนี่ยโดน retract paper เนี่ยอย่างคนเนี้ยโดน retract paper เยอะมากเลยนะครับอันนี้เป็นต้นนะครับปัจจุบันนี้ก็จะมีเว็บพวกนี้สามารถค้นหาได้นะครับเพราะ ที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยเพื่อจะไม่อยากให้เกิดนะครับให้อาจารย์ทราบว่ามันมีอย่างนี้เกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่มี retraction คือมี plagiarism หรือมี image manipulation นะครับญี่ปุ่นเองก็มีนะฮะในมหาลัยญี่ปุ่นเองก็มีไม่ใช่ว่าไม่มีอันนี้นะสลับรูปกันนะครับเห็นไหมกลับหัวมันคือรูปเดียวกันสองรูปนี้คือรูปเดียวกันเลยนะครับ เขาใน data เขาคนละรูปแต่จริงๆแล้วคือเอารูปเนี้ยกลับหัวซ้ำมันก็กลายเป็นรูปนี้อย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็เกิดขึ้นแล้วในต่างประเทศในญี่ปุ่นแล้วก็มีการฆ่าตัวตายไปแล้วที่ญี่ปุ่นในเรื่องของสเต็มเซลล์ที่ญี่ปุ่นผมไม่ลงรายละเอียดนะครับก็คนนี้ฮะฆ่าตัวตายนะครับคนผู้ชายนะครับ โอเคนะครับผมไปเร็วเพราะโดยสรุปนะครับอยากให้ผมไปรูปนี้เลยนะแป๊บนึงนะครับผมไปรูป อันนี้เดี๋ยวอาจารย์ไปดูเองนะครับมีจำนวน paper ที่มี retraction เยอะ ทำไมเขาถึงรู้ว่าเรา ปลอมแปลงหรือโกงเนี่ยเกิดจาก whistleblower คือ whistleblower ก็คือมีคนไปแจ้ง และในสุดแล้วเนี่ยมันก็จะถูกจับได้อยู่ดีเพราะว่ามีคนที่อ่านแล้วเขาจับผิด เราได้นะครับซึ่งทำให้อันนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวมาก
ครับครับขอบคุณครับพี่แอดจริงๆไอ้เรื่อง plagiarism เนี่ยนะมันเป็นอะไรที่ ถ้าเราคิด เราระลึกมันอยู่เสมอว่าอะไรมันถูกอะไรมันผิดเนี่ยถ้าในใจเราบอกว่ามันผิดมันก็โอกาส ผิดนั่นแหละนะครับนะฮะมันเป็น common sense นะครับแต่บางอย่างเนี่ยเราอาจ จะทำผิดโดยที่เราไม่รู้ก็ได้นะอย่างบางทีผมเจอนักวิจัยใหม่ๆเขานึกว่าเอ๊ะไองานเราที่มันตีพิมพ์ใน journal อื่นแล้วถ้าเราจะเอามาอ้างอิงในอีก paper หนึ่งเนี่ยเราสามารถ copy มาใส่ได้เลยโดยที่เราไม่รู้ว่ามันผิดเนี่ยอันนี้ก็มีนะครับเพราะฉะนั้นมันจะเป็นที่จะต้องระวังไว้พวกนี้ก็ต้องหาความรู้เพิ่มเติมแล้วก็อ่านแล้วก็ฟังเยอะๆนะฮะนอกจากเรื่องของ plagiarism จริงๆ plagiarism นี่จับง่ายที่สุดแล้วนะฮะพี่แอดไอตัว fabrication ตัว falsification เนี่ยจับยากยากกว่ามากเลยนะเพราะไอ้ fabrication ก็คือเวลาเราทำวิจัยเนี่ยเราไม่ได้ทำจริงอ่ะเรา fabricate มันขึ้นมานะครับส่วน falsification เนี่ยก็คือว่าเราทำมาแหละแต่ว่าทำแล้วมันออกมาไม่สวยเราก็เลยทำให้มันสวยเช่นรูปกราฟมันไม่เป็นเส้นตรงมันออกไปอยู่ทะเลหนึ่งจุดเราก็บอกว่าอีกจุดเนี่ยเราลงมาซะให้มันอยู่สวยๆอย่างเงี้ยนี่คือ falsification ซึ่งอันนี้ทำไม่ได้เด็ดขาดเลยนะครับเพราะผมก็ต้องพยายามย้ำกับนักวิจัยใน lab หรือว่านักศึกษาเนี่ยฮะว่า ทำก็ต้องตรงไปตรงมาอันไหนที่มันทำแล้วมันมีปัญหาเนี่ยเรามา discuss กันว่ามันเกิดจากอะไรแล้วหาคำตอบมันไม่ใช่อยู่ดีๆไปทำให้มันสวยอันนี้ทำไม่ได้นะครับนะฮะ
สำหรับใครที่พลาดกิจกรรมในวันนั้นไปไม่ต้องเสียใจนะคะ เพราะว่าในช่องทางของเราค่ะ ยังคงมีเทปบันทึกภาพย้อนหลังให้ได้รับชมกัน รวมไปถึงไฟล์เอกสารในวันงานก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์ของสำนักวิจัยและพัฒนาได้เลยค่ะ อีกหนึ่งเรื่องที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ สดๆร้อนๆค่ะกับรายการ RDO Talk ที่เพิ่งจบลงไป โดยตอนล่าสุดค่ะเป็นเรื่องราวของยางธรรมชาติเทอร์โมพลาสติกค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นงานวิจัยดีๆค่ะ ของนักวิจัยมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ที่ได้นำไปต่อยอดแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้จริงๆด้วยล่ะค่ะ โดยวันนี้ค่ะเราได้พูดคุยกับนักวิจัยเจ้าของผลงานค่ะ ดร.ณัฐพล อุทัยพันธ์ค่ะ ซึ่งอาจารย์อยู่ที่วิทยาลัยนานาชาติยางพาราไทยจีนค่ะ ซึ่งในวันนี้ค่ะอาจารย์ก็ได้มาบอกเล่าเรื่องราวของยางธรรมชาติเทอร์โมพลาสติกค่ะ ซึ่งเป็นงานวิจัยที่นักวิจัยของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ ได้จัดทำขึ้นแล้วก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง โดยได้มีการนำไปผลิตเป็นเฟอร์นิเจอร์หวายเทียมค่ะ แล้วก็นำไปใช้จริงค่ะ ที่คาเฟ่อเมซอนสาขาทางเข้าสนามบินอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาด้วยค่ะ ซึ่งต้องบอกว่างานนี้ค่ะเป็นการใช้องค์ความรู้จากงานวิจัยของดร.ณัฐพล อุทัยพันธ์ค่ะ ร่วมกับดร.กันดาเซ้งลอยเลื่อนค่ะ ซึ่งนำมาผลิตเป็นวัสดุจักสานสำหรับเฟอร์นิเจอร์จากยางธรรมชาติเทอร์โมพลาสติกค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องของการตอบโจทย์ BCG ร่วมกันระหว่างมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ แล้วก็คาเฟ่อเมซอน OR ภายใต้แนวคิดนวัตกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งผลิตภัณฑ์ต้นแบบนี้ค่ะนักวิจัยมอ.เองก็ได้ร่วมหาแนวทางการลดขยะโดยการขึ้นเป็นผลิตภัณฑ์ต้นแบบร่วมทดลองใช้ค่ะ แล้วก็เป็นเทคโนโลยีการผลิตและแปรรูปเทอร์โมพลาสติกเหลือทิ้งผสมกับยางธรรมชาติ จนเป็นเนื้อเดียวกันด้วยกระบวนการที่ไม่ซับซ้อนค่ะ วัสดุที่เตรียมเนี่ยก็สามารถแปรรูปได้เหมือนเทอร์โมพลาสติกเลยค่ะ ก็คือใช้เวลาในการแปรรูปสั้นเพียงขั้นตอนเดียว แล้วก็ยังมีความนิ่มคล้ายยาง ไม่สะสมความร้อนสามารถใช้งานได้ทนทาน แล้วก็มีสีสันได้ตามต้องการ ไม่มีกลิ่นด้วยละค่ะ รวมไปถึงยังสามารถใช้งานได้ทั้งภายในอาคาร แล้วก็พื้นที่กึ่งร่มกึ่งแจ้ง ต้องบอกว่าวัสดุหลักที่ใช้ในครั้งนี้ก็คือยางธรรมชาติ ซึ่งนอกจากจะช่วยเพิ่มมูลค่ายางได้แล้วค่ะ เขายังนำพลาสติกเหลือทิ้งหมุนเวียนกลับมาใช้ใหม่ แล้วก็เป็น Zero Waste รวมไปถึงวัสดุที่เตรียมเนี่ยก็สามารถนำกลับมารีไซเคิลได้ 100% ด้วยค่ะ อีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจของผลิตภัณฑ์นี้ค่ะ นั่นก็คือการที่ผลิตภัณฑ์นี้ค่ะ ถือว่าเป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชน เพราะว่าได้มาจากการที่แปรรูปโดยชุมชนค่ะ เพื่อให้ชุมชนเนี่ยเป็นคนจักสานก่อนที่จะส่งไปประกอบเป็นเฟอร์นิเจอร์ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นงานวิจัยที่มีความร่วมมือกันหลายองค์ประกอบมากเลยแหละค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งค่ะ ที่สำนักวิจัยได้นำมาฝากคุณผู้ฟังกันในวันนี้ จริงๆเนี่ยเรายังคงมีเรื่องราวอีกมากมายเลยค่ะ ที่อยากจะนำมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกัน แต่เวลาช่างน้อยเหลือเกินค่ะสำหรับท่านไหนค่ะที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นงานวิจัยชิ้นไหน หรือว่าอยากติดต่อใครในสำนักวิจัยก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมเราได้ค่ะ ในทุกๆช่องทางเช่นเดิมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นที่เว็บไซต์ rdo.psu.ac.th .th ค่ะ หรือว่าจะเป็นที่แฟนเพจก็สามารถเข้าไปหาเราได้ที่ Research and Development Office ค่ะ ใครที่สะดวกทาง Line Official ก็สามารถ add friend เราได้ค่ะ โดยค้นหาคำว่า RDO PSU กด add friend แล้วก็ทักแชทมาสักหน่อยนะคะ เราจะได้พูดคุยสื่อสารกันได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ หรือว่าท่านไหนค่ะที่อยากรับชมกิจกรรมย้อนหลังก็สามารถเข้าไปที่ YouTube Channel ของเราค่ะ ในชื่อ PSU Research Channel หรือท่านใดที่อยากโทรศัพท์มาพูดคุยกันค่ะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 074286940 ย้ำอีกครั้งค่ะ 074286940 สำนักวิจัยยินดีให้บริการตลอดเลยนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะหมดเวลาของดิฉันแล้ว แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้สำนักวิจัย สวัสดีค่ะ
เข้าร่วมชุมชนวิชาการได้ทุกเมื่อที่คุณต้องการ ที่วิทยุ ม.อ.หาดใหญ่ FM88 PSU Broadcast